น้องสะอึกค่ะ ยกหัวยกหัว เอ้ย เอ้ย เอ้ยสะอึกเหรอคะลูก อุ้ย อุ้ย ด่า เอ้ยอย่า อืม
เอาย้อยแล้วย้อยแล้วย้อยแล้ว
ย้อยอีกแล้วเหรอ ย้อยอีกแล้วเหรอคะ เหรอ
อืมเลอไหลออกมาเพียบเลยของขวัญ
อืม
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 อืม อืม
อ่ะนั่งเองลูกตั้งคอเองตั้งคอเอง
เอ๊ะ โอ้ยยิ้มยิ้มอ่ะ
ตั้งคอเองเลยอืมอืม
อื
จ๋า
ม
อืม
เอาย้อยอีกแล้วย้อยอีกแล้วย้อยอีกแล้วคุณแม่
ย้อยอีกแล้วเหรอ ย้อยอีกแล้วเหรอคะ เออ ทำไมอยากย้อยอ่ะ อยากย้อย เออ
<laughs> เลยมันทำหน้า
อืม อืม เอียงซ้ายเอียงขวาเองเลยลูกหมุนไปหมุนมาเองนะ อืม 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 อืม